สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ แล้วเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่ เอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะนำเสนอเป็นรถ Isuzu Mu-x นะคะ หนึ่งจุดเก้า Navi รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า สีขาวค่ะนะคะ สีขาวมุกนะคันนี้ รถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยงาม ราคาเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญานะคะ บอกเลยว่ารถที่เราสภาพเดิมโรงงานแน่นอน รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลย book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอน มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมรายละเอียดรอบคันกันนะ เราเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ สำหรับด้านหน้านะคะ นี่เลยนะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime Running Light ค่ะ มีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้าให้ด้วยนะคะ สวยๆเลยโคมไฟคู่หน้าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ ไม่มีรอยแตกร้าวนะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อย ป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ หก ขอไข่งองู ห้าศูนย์สามศูนย์ กรุงเทพได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะ เป็นสีที่ดูแลง่ายนะคะสำหรับตัวสีขาวมุกนะ ไม่เห็นริ้วรอย เห็นริ้วรอยได้ยากนะคะสำหรับสีนี้ แล้วก็ตัวรถนะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะคะ สีเดิมๆโรงงาน ไม่มีการกลับสีสาดสีหรือเปลี่ยนสีมาแน่นอน ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอัลลอยค่ะ ตัวแม็กเป็นแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะ แม็กเดิมๆโรงงานนะ เป็นแม็ก two-tone นี่เลย แม็กไม่มีการซ่อม ไม่เคยซ่อม แม็กไม่ดุ้งไม่ร้าวนะคะ มาพร้อมกับตัวยางยี่ห้อ Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่นะคะ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงถนนเลย ดอกยางเหลือลึกๆครบๆอย่างนี้ ใช้งานได้ยาวๆค่ะ ดูซุ้มล้อภายในกันค่ะนะคะสำหรับภายในนี่เลยนะ ซุ้มล้อด้านใน เดิมๆโรงงานไม่มีการชนนะคะ ไม่มีการชนหนักของตัวโครงสร้างหลักด้านใน ไม่มีสนิม โช้คไม่รั่วไม่ซึม รอยมาร์กรอยแต้มสียังคงสภาพเดิมนะคะ สำหรับตัวนี้นะ ราคาเนี่ยแค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าแน่นอนลูกค้า ผ่อนแค่ หมื่นสองพัน ถือว่าตอบโจทย์เลยสำหรับรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งนะคะ แล้วกุญแจนี่เป็น Smart Keyless นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็น two-tone นะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ตัดด้วยลายสีดำ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง ตัวกระจกมองข้างนี่เป็นตัวพับเก็บระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ติดฟิล์มมาแล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะ ฟิล์มประมาณ หกสิบแปดสิบ รอบคันนะ พร้อมกับตัวกันสาด ฟิล์มนี่มืดมากๆนะพี่นะค่อนข้าง private เลย เป็นส่วนตัวภายนอกมองไม่เห็นภายในนะคะ นี่ก็ถือว่า สวยงามนะคะรถไม่ช้ำนะตัวนี้รถไม่ช้ำรถมือเดียวป้ายแดง ประตูฝั่งคนขับนะคะ ให้ดูร่องรอยการใช้งานถือว่าเจ้าของเดิมใช้งานดีนะไม่มีรอยช้ำเลยหนังตึงๆเดิมๆโรงงานพวกนี้นะคะโครเมียมไม่มีลอก โครงสร้างพวกนี้ให้ดูขอบประตูเดิมๆหมดเลยค่ะตัวเม็ดอาร์คเรียงเม็ดสวยงามทุกเม็ดเลยตัวนี้ใครสนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของนะรถคันนี้นะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้ที่เพชรยนต์นะคะตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยเดิมโรงงาน multifunction มีมาให้ครบๆเลยนะมาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift ที่มีมาให้ในตัว หนึ่งจุดเก้า ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทให้ชม นี่ค่ะนะคะขออนุญาตขึ้นด้านบนให้ดูภายในกันชัดๆคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะตัวนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมรถใช้งานเจ็ดปีไมล์วิ่งแสนห้าถือว่าใช้งานน้อยนะคะใช้งานปีละประมาณ สองหมื่น โลถือว่าใช้งานน้อยนะแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะเป็นหน้าจอทัชสกรีน นะคะเชื่อมต่อระบบ Navigator ฟัง เอฟ เอ็ม YouTube แผ่น ซี ดี พวกนี้ได้หมดเลยแล้วก็มีกล้อง ถอยนะคะกล้องมองหลังให้เรียบร้อย นะคะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะตัวเกียร์เป็นเกียร์ระบบอัตโนมัตินะคะ กระจก มองหลังนี่เป็นตัดแสงแล้วก็มีกล้องหน้าให้เรียบร้อย คอนโซลกลางที่ดูสภาพสมบูรณ์มากๆรถสภาพสวยสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักเลยถือว่าสภาพดีมากๆนะรถคันนี้ สำหรับใครสนใจมาลองขับกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะสีดำเดินด้ายขาว หนังสมบูรณ์นะคะไม่มีร่องรอยแตกขาดไม่มียับนะคะหนังเดิมๆโรงงาน เบาะคนขับปรับไฟฟ้าค่ะสำหรับตัวนี้ โครงสร้างเสา A เสา B นะคะนี่ดู สวยๆเม็ดอาร์ตรอยน็อตพวกนี้เดิมๆโรงงานนะคะน็อตไม่มีขยับนะตัวกลอนประตูพี่ดู รอยมาร์กรอยแต้มสีจากทางโรงงานถือว่าโอเคเลยนะรถคันนี้นะ ผ่อนแค่หมื่นสองนะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวลูกค้าจ๋าได้เป็นเจ้าของรถ Mu-X หนึ่งจุดเก้า คันนี้เลยแล้วก็มีจอกลางให้นะคะสำหรับที่นั่งผู้โดยสารแถวสองแถวสามนะคะจอกลางนี่เชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะจะอ่าพ่วงมาหากันดู Netflix ดู YouTube พวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้านค่ะหนึ่งตำแหน่ง ยู เอส บี สองตำแหน่ง ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสีดำหนังสวยๆอีกเช่นเคยค่ะนะคะหนังไม่มีร่องรอยการใช้งานหนักค่ะนะคะรถของเราผ่านการเก็บงานผ่านการดูแลปรับสภาพทำสปามาครบหมดนะคะเราจะคงความเดิมไว้ให้มากที่สุดนะคะสำหรับรถที่เราสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ book service ศูนย์ครบถ้วนแน่นอนค่ะ สำหรับด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายนี่เป็นหลอดไส้ปกติ อ่าสวยๆเลยนะพร้อมคิ้วโครเมียมด้านหลัง โลโก้ Isuzu นี่ค่ะ ประตูด้านหลังของโฉมนี้ยังเป็นระบบแมนนวลอยู่นะนี่ โครงสร้างให้ดูกันนะคะโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะน็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์คสวยๆรอยน็อตสวยๆนะพี่นะไม่มีการแกะการถอดฝาท้ายมาทำสีแน่นอนไม่เคยชนค่ะ รถมือเดียวป้ายแดง สำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารนะคะแถวสามนะก็พับได้ พับได้เรียบเลยค่ะนะคะแค่ดึงตรงนี้แล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บอ่ะนี่แถวสองแถวสามพับเรียบได้เลยพี่ปูที่นอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยใครสายแคมปิ้งสายเดินทางตอบโจทย์แน่นอนค่ะพี่มีที่เสียบไฟให้สำหรับด้านหลัง นะคะ จบๆสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ Isuzu Mu-x หนึ่งจุดเก้า ประหยัดด้วยดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะอัตราการสิ้นเปลืองถือว่า ประหยัดที่สุดในรุ่นเจ็ดที่นั่งนะคะ เสารับสัญญาณด้านบนเป็นครีบฉลามแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังคาก็สวยๆค่ะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม ตัวนี้ Isuzu Mu-x เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Navi นะคะตัวนี้เป็นอ่าสเปคตัว Navi แล้วนะก็ภายในดำนะคะถือว่า ตอบโจทย์ บ้านใดมีลูกมีเด็กนะคะภายในดำนี่น่าจะตอบโจทย์ที่สุด มาลองขับกันได้เลยจากพี่ที่เพชรยนต์นะคะเอกสารไม่ยุ่งยากนะจัดไฟแนนซ์อนุมัติลูกค้าสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยรับรถกลับบ้านได้เลยภายในวันค่ะนะคะจันทร์ถึงอาทิตย์ไม่มีวันหยุดมาหาน้องเอมมี่ได้ทุกวันเลยนะคะที่เพชรยนต์ นี่อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะโครงสร้าง เดิมๆสวยๆรอยน็อตพวกนี้ไม่มีขยับ เดี๋ยวเอมมี่พาชมเครื่องยนต์กันนะคะเดี๋ยวไปชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ ซีซี หนึ่งจุดเก้า เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ ดี ดี ไอ นะคะ Blue Power เครื่องยนต์ค่อนข้างทนเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะเสียงเสียงเครื่องยนต์นะคะถือว่า โอเคนะเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนการสับอะไหล่มานะคะไม่เคยการไม่มีการยำเครื่องมานะเลขตัวเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มรอยม้ารอยแต้มสีแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมสายพานเปลี่ยนมาให้แล้วพัดลมเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะที่ดูรอยมาสีแต้มสีพวกนี้เดิมๆหมดเลย โครงสร้างนะคะน็อตฝากระโปรงที่ดูนะน็อตไม่มีขยับนะคะภายนอกภายในฝากระโปรงเดิมๆโรงงานค่ะนะคะฝากระโปรงเดิมๆแผ่นเพจให้ดูค่ะแผ่นเพจเดิมๆเลยที่ นี่ นะคะเพจเดิมสวยๆ ไม่มีตอกใหม่แน่นอนนะตัวน็อตยึดไฟหน้าลูกค้าดู นี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่งให้ดูฝากระโปรง เห็นไหมคะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างนะ รถเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะพี่ ไม่สบายใจนะ มีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี เข้าสู่อีซูซุ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ สวยงามมากๆ รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ ตัวนี้ คานหน้าเดิมๆฝากระโปรงเดิมค่ะ สติ๊กเกอร์จากโรงงาน เม็ดอาร์คเห็นไหมคะ โอเคเลยนะ ใครสนใจก็รีบติดต่อเอมมี่มาได้ก่อนที่จะไม่ทันนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วสนใจ Isuzu Mu-X เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Navi รถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า เลขไมล์แสนห้าค่ะนะคะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือใครท่านใดมาลองขับรถมาลองดูรถจริงที่บริษัทได้เลยค่ะ ที่มินบุรีเพชรยนต์ติดต่อน้องเอมมี่ add ไลน์มานะคะ เดี๋ยวเอมมี่ส่ง location ร้านให้ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตรถยนต์เจ็ดที่นั่งสวยๆให้ชมอีกเช่นเคย แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ